วันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเจอจุดตกปลาจุดหนึ่ง ที่ผมได้ลองทดลองดูมามากกว่า 1 วัน ครับ 1 วัน ผมก็เลยอยากจะ มาปากโป้งให้ทุกคนได้รู้ เกิดอาการคันปากนิดนึง อยากจะแนะนำนิดนึงครับ ไปครับ ไปกันเลย โดยที่จุดเนี่ยผม อยากจะแนะนำทุกคนว่าให้ไป ซื้อลักกันด้วยนะ มันจะดีมากเลย จุดนี้ ไปนะครับ เดี๋ยว ไปซื้อ ลักก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ว่ามันอยู่จุดไหน เดี๋ยวพร้อมชี้พิกัดให้ด้วย นี่ครับเรามาถึง จุดนี้แล้ว ซื้อลักของเรานั่นเอง ผมไม่ได้มาซื้อหินลิลิกนะครับวันนี้ ผมมาซื้อโชคครับ ผมเอาเงินไปทำทุนครับ โดยที่ผมจะซื้อวันนี้นะ ผมจะซื้อไว้ที่1 ชั่วโมง ใช่ครับ1 ชั่วโมง อยู่ไหนวะ ลืมละ ผมลืมทุกคน มันอยู่ไหนอะ ไม่ดูนะทุกคน โชคผมหมดไปแล้วประมาณ3 นาที แต่ผมยังหาจุดไม่เจอเลย ใช่ไหม เออ นี่ไง ใช่ นี่ครับทุกคน ผมเจอแล้ว ไอจุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่ผมชอบมากเลย ปลามันออกดีมากเลย นี่พิกัดอยู่นี่นะ นู่น คือเราตรงมาจากเกาะฟอเรสเบย์เลยก็ได้ ตรงมาเลย ตรงมาจนเกือบสุดขอบ แมปหรือถ้าใครเปิด GPS นี่ กัดนะครับ ลองมาดูได้ครับ เนี่ยผม นั่งตกเนี่ย อันนี้ตกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ อันนี้ แล้วก็มีที่ขายไปแล้ว นี่ ที่ผมได้มา นี่คือผมนั่งตก ลากยาวเลยตั้งแต่ ประมาณเที่ยงคืนนะคร่าวๆเที่ยงคืนจนถึง ประมาณ6 โมง 6 โมงเช้า ประมาณ6 ชั่วโมงคร่าวๆนั่นเอง เนี่ยก็ได้มาประมาณนี้ มันก็จะมีปลาที่ อาจจะมีที่ผมเนี่ยที่ผม mark ไว้ ไม่ได้ขายนะ ก็ ลองดูที่ผมไม่ได้ mark ไว้ก็ได้ นี่ นำทางมาด้วยพระเอกของเราในวันนี้ ไทเดน คอมโบกับไอ้นี่นะโอ้จับนี่ไงเปิดมาตัวแรกเอาไปแล้ว แล้วมันได้ติดกันบ่อยมากเลยนะตรงนี้ ตรงอื่นมันก็อาจจะเหมือนกันแหละ แต่ ผมชอบมาตรงนี้มันไม่ต้องตกบนเรือ นี่ตัวแรกของเรา เฮ้ย รู้มันจะได้สักกี่ตัวเปิดคลิปมาเนี่ย พอไม่ได้เปิดนะออกบ่อยมากเลย ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเจอจุดเนี่ยเงินผมประมาณ 300,000 ประมาณ 300,000 แล้วก็ พอตกเสร็จ ตอน6 โมงเช้าอะก็ไปขาย <laughs> นี่ ได้มาประมาณนี้เลยนะ ได้ ร่วมๆ 6-7 แสนได้เลยนะ ไหนจะ ไม่รวมที่ยังไม่ขายอีก ยังไม่ขายก็อีกเยอะมาก ตัวที่อะไหรแล้ววะ ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเรามีบูธแล้วเรามาคอมโบกับเบ็ดเนี่ยคือแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวมากเลย จุดนี้ปลาหมึกผมบอกไป 2-3 ตัว คร่าวๆ 2-3 ตัว แบบไล่ๆกันมาเลยนะ มันจ้าบมากมันโคตรตาร์ทเลย จะมีปลาเฟี้ยวๆสักกี่ตัววะ10 ไม้เนี่ยคือเมื่อกี้เปิดมาแล้วมิติกตัวแรกเลย จะอีกกี่ตัวมันจะออกวะ <laughs> เอ้ยมันจะออกอีกกี่ตัววะ มันอาจจะไม่ต่างจากจุดอื่นนะครับแต่มัน คือมันต่างจาก กลางโอเชียนอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันไม่ต้องยืน บนเรือทุกคนนึกออกไหม พอยืนบนเรือแล้วมันแบบ เรือมันโยกอะเบ็ดเรามันสั่นอะ นี่ก็ประมาณ6 ตัวแล้วไหมอ่ะผมตีเป็น6 ตัวแล้ว6 ตัวแล้ว อีก4 ตัวอีก4 ตัวดูมันจะออกให้เราไหม มันจะออกปลาดีๆให้เราไหม คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับจะไม่ยาวเพราะ มาแค่แบบแนะนำจุดตก จุดเดียว ที่ผม หาเงินอยู่1 วันละ1 วันละจุดนี้ มาลองได้1 วันละ ถือว่าดี ผลกำไรดีมากจุดนี้ แนะนำเลยแนะนำเลยสำหรับใครไม่รู้จะตกจุดไหน คลิปนี้ผมอัดวันที่ครบ 400 ซับนะ ตอนนี้ 400 กว่าซับละ ต้องเนี่ย เดี๋ยวอัดเสร็จก็ จัดกิจกรรมต่ออีก เร่งรัดมาก ถ้าไม่อัดตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาละ เดี๋ยวตอน 500 ซับเจอกันครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว พลาดกิจกรรม 500 เจอกันครับ มีแจกอีกแน่นอนสำหรับกิจกรรม อาจจะพิเศษขึ้นนิดนึงสำหรับ 500 ซับ ผมก็ลองมาเยอะแล้ว แม่ มันไม่ออกเลยวะ โอ้โหมีคืนคูณ2อีก ผมนี่รีบซอยเลย ตอนนี้ผมเวลาน้อย อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาตกให้ดูสักเท่าไหร่ ตารางงานมันรัดกุมนิดนึง แต่ผมเอาให้ดูแล้วว่า ได้ ปลาอะไรมามั่งที่ตก เมื่อตอนเย็นนี่เองประมาณ3ชั่วโมง 3ชั่วโมงที่ผมนั่งตก เนี่ยก็มี ประมาณนี้ สำหรับจุดนี้นะ มันจำได้ว่ามันมีปลาหมึกมาอยู่ตัวหนึ่ง อ้าวไม่ใช่ขายไปแล้วเหรอวะ ไม่ขายไปแล้วล่ะ น่าจะขายไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมลองขายให้ดูก็ได้ปลาธรรมดา แบบขายปลาธรรมดาให้ดูมัน เพราะเดี๋ยว สำหรับวันนี้ที่อัดเนี่ยมัน ปลาดีๆนะต้องเก็บไว้กิจกรรม <laughs> อาจจะ ไม่เห็นผลกำไรที่ชัดเจนว่ามันดีราคามันดียังไงจุดนี้ แต่ก็ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับสักนิดนึงก็ได้อันนี้ประมาณ3ชั่วโมงครับที่นั่งตกมา ได้เท่าไหร่เอ่ย ไปแล้วจังหวะนี้ 120,000อาจจะยัง ไม่รวมพวกปลา ที่นี่อะปลาหมึกเนี่ยไอ้ปลาหมึกอันนี้ไม่ใช่นี่ปลาหมึกอันนี้ นี่ที่ผมได้มา คือไอ้2ตัวเนี้ยติดกันเลยนะไอ้พญานาคกับปลาหมึกเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่ ไล่ๆกันมาเลย นี่ด้วย นี่คือแบบไล่ๆกันมาเลยจุดนี้ เต่าด้วยอย่างเงี้ย มีหลายตัวซีพิกเกิลเนี่ยก็คืออะไรที่ผมไม่ได้ mark ไว้เนี่ยคือ ผมเพิ่งมาตกแล้วก็อัดเลย นี่ครับก็ประมาณนี้สำหรับจุดนั้นนะที่ ผมไปตก ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเอา lucky ไปด้วยครับ lucky ไปด้วย แนะนำเอา lucky ไปด้วยคือ เฟี้ยวเลย อย่างเมื่อกี้ที่ผมลองขายให้ดูมันแค่ปลาธรรมดานะมันก็ 120,000ใช่ไหม เนี่ยมันก็ยังมีพวกปลาที่มัน พวก legend mythical อะไรเงี้ยที่ผมยังไม่ได้ขายก็ รวมๆประมาณ 200,000ได้แหละ มันอาจจะไม่เยอะแต่มัน ใครชอบเล่นแบบ ใครเล่นอย่างเงี้ย จุดนี้ดีมาก เพราะมันเจอพวกปลาหมึกบ่อย เราแบบเจอเราฟันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้แหละปลา นี่ครับจุดที่ผมอยากจะแนะนำ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ